สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ที่เจ๊อยู่ที่ตึก Double Tree by Hilton นะจ๊ะ เป็นแหล่ง shopping center และโรงแรมนะ ข้างล่างเป็นร้านค้าจ้ะ ชื่อตึก Intermark Mall by Pavilion จ้ะ นี่จ้ะ ข้างในจะเป็นโรงแรมด้วยนะ เป็น shopping center มีร้านค้าต่างๆจ้ะ ข้างบนเป็นโรงแรม ล็อบบี้โรงแรมจ้ะ ด้านในก็จะมีการแสดงสินค้าของมาเลเซียนะจ๊ะ มีร้านค้าต่างๆจ้ะ จะมีเคาน์เตอร์ customer service นะจ๊ะ นี่จ้ะ มีราคาต่างๆนะ มากมายเลย นี่จ้ะ น่านั่งมากเลยข้างในสวย กำลังปรับปรุงก็มีข้างบนจ้ะ นี่จ้ะ มี เค เอฟ ซี มีนันโดจ้ะ มีฮันนี่ร้านขายน้ำผึ้งนะจ๊ะ ฮันนี่แลนด์ อินโคโลเนียล Chinese Cuisine จ้ะ มีร้านสลัดนะจ๊ะ มีแมคโดนัลล์ตรงนี้แมคโดนัลล์นะจ๊ะ เดินทางกับเจ๊มาเลยจ้ะ มาเที่ยวด้วยกันนะจ๊ะ เจ๊ขอเล่าให้ฟังนะตะกี้เจ๊เดิน เจ๊เดินมาจากคอนโดหลานนะ มาที่ในตรงนี้แหละ ตะกี้เดินถ่ายวิดีโอมาเรื่อยๆจ้ะ ผ่านสถานทูตไทยนะ Security เป็นพี่แขกจ้ะ เอาวิดีโอมาจับมือถือไปใหญ่เลย ถามว่าถ่ายอะไร เจ๊ก็เลยขอโทษเขาแล้วก็เลยบอกว่ามาจากเมืองไทย แล้วเขาถามว่าพักที่ไหน เจ๊ก็ว่าพักกับหลานสาวหลานสาวทำงานเป็นทูตที่นี่ แล้วก็ถามชื่อนามสกุล เขาก็เลยโอเค แต่ขอลบวิดีโอจ้ะคิดว่าจะโดนจับซะแล้วตะกี้เนี่ย เขาบอกว่าตำรวจถ้าเห็นตำรวจเห็นเนี่ยตำรวจจับเขาบอก กฎหมายเขาเข้มงวดมากเลยที่นี่ นี่จ้ะ เป็นร้านร้านหนึ่งร้านนี้ร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะจ๊ะ ชื่อพอร์โตโรมาโนจ้ะ มีสตาร์บัคด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ สตาร์บัคใหญ่มากเลยจ้ะ นี่จ้ะ Starbucks ส่วนที่นั่งอันนี้ เป็น open จ้ะนี่จ้ะ จ้ะ แล้วเราเดินต่อไปนะจ๊ะเจ๊จะไปที่ตึกคู่แฝดจ้าสวัสดีจ้ะ